สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตานะครับ มา นี่นะครับผมสิ่งที่เรา รอคอยนะ ถังมิเนียมนะครับ ยัดใส่ถังมิเนียม อ่ะ นี่ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็ต้องเอาไปเฮ็ดสีใหม่เนาะ เพราะว่ามันมันหัว มันซึมมา มา นี่มาให้เบิ่งกัน นะครับ เพิ่งจะเฮ็ดมาให้ อ่าเป็นไงครับ มา ลดปัญหาสนิมนะครับ เลยจบไปเลย ตัดปัญหาไป โอเคนี่นะครับ หลายคนก็ถามว่าปั๊มติ๊กมันยังใช้ได้บ่ก็ยังใช้ได้คือเก่านะครับ แต่ว่า ข้อเสียของมันคือ มันจะกินไฟหลายนะครับ ของ ผมก็บ่มั่นใจว่าของแท้มัน กินไฟหลายบ่แต่ว่าตัวเนี้ย กินไฟแรงนะครับ ของก๊อปนี่ครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเฮ็ดต่อไป ในเมื่อทางเรากลับมาแล้ว เราต้องมาเดินสายไฟใหม่เนาะ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดส่งหาหม่องไว้แบตนะครับ มา เพราะว่าถังตัวเก่ามันสิครอบแบตได้พอดีนะครับ มันสิใช้น้ำมันได้บ่ค่อยหลายเนาะอ่ะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ ยังใส่การได้อยู่เนาะ อ่าแดดนะครับ แดดกะ ยังเหลือชุดบนนะครับ อ่าเหลือชุดบนอ่า ชุดสีกะสั่งมาครบแล้วครับแต่บ่ทันได้ประกอบฮะ มาอัปเดตให้เบิ่งว่า ผมเปลี่ยนหยังไปแหน่ ปั๊มบนนะครับ ปั๊มแท้เนาะ แท้จากรถนะครับ จากอ่ารถ อืมสกูปปี้ว่าแม่นสกูปปี้ อ่าคล้ายๆกับสกูปปี้ครับ อ่านี่ครับ เป็นปั๊มแท้ บนแท้ รางเทียม นะเป็นปั๊มเวฟ ร้อยสิบเนาะ ล้อเป็นล้อของล้อเก่าของนี่ครับ วี อาร์ เนาะ อ่ะตัวเครื่องนะครับ กุญแจซื้อมาใส่ไหม กุญแจใส่ได้สวิตช์ใส่ได้นะครับไฟเลี้ยว ผมจะเฮ็ดให้ติดทุกจุดเลย ไฟเลี้ยวผมเอาสต็อปเบรกนำเนาะคันนี้ อ่าเฮ็ดทรงเดิมๆ อันนี้นะครับ ดุมเป็นดุมดำนะครับ เปลี่ยนใหม่ อ่า เกียร์โยงเป็นของ ดี เค ที นะครับ ผมไม่ได้แยกคลิปนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ หลายคนก็ถาม อุ้ย เอาไปเฮ็ดหยัง คือสะอาดแท้แข็ง อ๋อ ผมเอาไปยิงทรายนะครับ อ่า ยิงทรายใหม่เลย เปลี่ยนลูกโป่งลูกปืน อัดการใหม่เรียบร้อย แล้วชุดบนกำลังคิดอยู่ครับว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อ สิเฮ็ดเป็นลูกห้าสิบเก้าเลยบ่ หรือว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อนะครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็สิคงสภาพนี้ไว้ก่อนเนาะ อ่ะ ก็ยังเป็นคันทั้งคู่นะครับ บ่ได้ปล่อยถิ่มเนาะ อ่า โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิไปหาฝาถังมาใส่กัน น่า ในเมื่อถังเป็นถังมิเนียมแล้ว ฝาถังมันก็ต้องเป็นฝาแต่งในจักหน้อยนะครับ นะ เดี๋ยวเราสิออกไปเบิ่งกันข้างนอกครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีหยังอัปเดต เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งใน อี พี หน้านะครับผม อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม